ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ถ้าใครมาแล้วก็จะต้องนึกถึงเกาะสมุย หรือว่าทะเลสถานที่สวย
สถานที่สวยๆเนาะ เขาป่า
ๆ ใช่ค่ะ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วค่ะว่าทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าสุราษฎร์ธานีเมืองร้อยเกาะเงาะอร่อยหอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะนะคะ แล้ววันนี้เราจะพาทุกคนนะคะมาชมแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งเลยของอำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ เพราะว่ามีองค์รูปหลวงปู่ทวดนะคะ ที่องค์ใหญ่ที่สุดในโลกเราไปชมกันว่าหลวงปู่ทวดที่กุ้งได้พูดถึงเราได้พูดถึงเนี่ยมีองค์ใหญ่มากขนาดไหนนะคะ เชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ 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 พบกันอีกแล้วนะคะ กับเที่ยวไหนดี Where to go วันนี้เที่ยวไหนดี Where to go นะคะ จะพาทุกคนมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ของอำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ
ค่ะ ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ถ้าใครมาแล้วก็จะต้องนึกถึง แน่นอนเกาะสมุย หรือว่าทะเลสถานที่สวยๆ
สถานที่สวยๆเนาะ
ใช
ทะเลเขาป่า
่ ใช่ค่ะ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วค่ะว่าทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าสุราษฎร์ธานีเมืองร้อยเกาะเงาะอร่อยหอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะนะคะ แล้ววันนี้เราจะพาทุกคนนะคะมาชมที่วัดดอนสักซึ่งเป็นวัดที่เป็นแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งเลยของอำเภอดอนสักชาวจังหวัดสุราษฎร์หรือว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยค่ะ ที่จะไปเกาะสมุยเกาะพะงันหรือว่าเกาะเต่าได้ผ่านมาแล้วก็ได้แวะมาสักการะท่านที่นี่นะคะ
การเดินทางในครั้งนี้ของเพจเที่ยวไหนดี Where to go เหมือนเดิมเลยค่ะ วันนี้มากับชมรมจักรยานเพื่อการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ได้ จัดกิจกรรมดีๆขึ้นนะคะ กิจกรรมในครั้งนี้ของเขาก็คือปั่น ปั่นน้อยร้อยรูปท่องเที่ยวไทยนะคะ ที่เห็นนี้ก็คือจักรยานของนักปั่นนะคะ ของชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะนี่ค่ะทางชมรมจักรยานเพื่อการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปชม เพื่อการท่องเที่ยว
เวลาพี่เขามีกิจกรรมดีๆ เราก็จะติดตามติดสอยห้อยตามมาด้วยมาเที่ยวกับเขาด้วยตลอดเลย
ทริปนี้เป็นทริปที่
ค่ะ
แนะนำสถานที่ท่องเที่ยว
ค่ะ
ในการใช้จักรยานปั่นไปชมสถานที่ท่องเที่ยวนั้นๆ
ค่ะ
เที่ยวนี้เป็นทริปที่ 5 แล้ว
แล้ววันนี้ที่เลือกมาที่วัดดอนสักนี่คือเพราะเราอยากจะสืบทอดอะไรให้กับ
แล้ว คือเราต้องการเสนอว่า วัดดอนสักมี องค์หลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ ที่คนหลายๆคนยังไม่ได้มาเยี่ยมชม
ค่ะ
อาจจะเดินทางท่องเที่ยวโดยใช้รถยนต์
ค่ะ
ค่ะ
แต่ชมรมจักรยานเรา เพื่อการท่องเที่ยวเราก็ใช้จักรยาน
อืม
ปั่นมาท่องเที่ยว
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เลยแนะนำให้ เพื่อนพี่ๆจากจังหวัดอื่นหรือจังหวัดใกล้เคียง
ค่ะ
อืม
ก็สามารถใช้จักรยานปั่นมาท่องเที่ยวได้
ได้
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เป็น มาค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นี่คืออันนี้เป็นโครงการของทททเลยใช่ไหมคะ
ของชมรมจักรยานเพื่อการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนำเสนอ
ค่ะ ค่ะ นำเสนอโดยทททใช่ไหมคะ
ครับ
ขอบคุณด้วยนะคะที่มีกิจกรรมดีๆให้เรามีส่วนร่วมขอบคุณเจ็กแก้วด้วย <laughs> ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโอเค
ครับผมขอบคุณครับ โอเค
ไปต่อ insert เขาจะไปดูเรือ
ค่ะนี้เราก็มาถึงด้านหน้าแล้วนะคะ ของหลวงพ่อทวดนะคะ องค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ ทุกคนก็จะเห็นว่าด้านหน้านะคะ หลวงพ่อทวด มีฐานนะคะ กว้าง 40 เมตรนะคะ ความสูงนะคะ 39 เมตรนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันเลยค่ะ กุ้งว่าเป็นอะไรที่ ดีมากๆของคนไทยนะคะ หรือว่าของคนที่เข้ามาบูชาสักการะนะคะ ท่านในที่แห่งนี้นะคะ คือแดดร้อนยังไงเข้ามาที่วัดนี้ก็มันไม่รู้สึกร้อนเลยจริงๆนะคะ เราเข้ามาชมกันเลยค่ะ ว้าว ที่วัดดอนสักแห่งนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าช่วงที่ไม่มีโควิด หรือว่าช่วง โรคแพร่ระบาดนะคะ ก็จะมีคนมาสักการะมาทำบุญมาอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะกันเลย มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวต่างชาติชาวไทยนะคะ ที่เข้ามาที่นี่นะคะ เพราะว่ามันเป็นเส้นทางผ่านที่จะไปเกาะสมุยเกาะพะงันหรือว่าเกาะเต่านะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปต่ออีกสถานที่หนึ่งนะคะ คือที่ไหนนะคะ
วัด เขาสุวรรณประดิษฐ์ค่ะอำเภอดอนสักเหมือนกันค่ะจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ใช่ค่ะก็อยู่ใกล้ๆในพื้นที่แถวนี้นะคะ ซึ่งวัดสุวรรณประดิษฐ์นี้ก็ถ้าเรียกสั้นๆก็คือวัดหลวงพ่อจ้อย นะคะ
ใช่ใช่ใช่วัดหลวงพ่อจ้อยเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดู
วัดหลวงพ่อจ้อย ซึ่งเป็นวิวที่สวยมาก เห็นไปถึงเกาะสมุยค่ะ เดี๋ยว
เราไม่รู้ว่าจะทันขบวนรถปั่นขบวนจักรยานหรือเปล่าเนาะนักปั่น
แต่ไม่น่าจะทันเดี๋ยวเราไปเจอกันที่วัด
เดี๋ยวยังไง โอเคค่ะ ไปเจอกันที่วัดสุวรรณประดิษฐ์ไปเลยจ้า
เราก็มาถึงที่วัดเขาสุวรรณประดิษฐ์กันแล้วนะคะ ซึ่งวัดแห่งนี้นะคะเป็นวัดที่มีทิวทัศน์ เห็นทุกมุมเลยนะคะของอำเภอดอนสัก ซึ่งเห็นมองไกลไปจนถึง
อืม
เกาะสมุยเลยทีเดียวนะคะ
อืมใช่
ด้านหลังของเราก็จะมีเกาะแรดอยู่ด้วยนะคะ แต่ว่าเกาะแรดเป็นวัดที่ อยู่ในชุมชนของอำเภอดอนสักนะคะ ซึ่งอยู่ห่างกัน 1 กิโลนะคะ ตามเส้นทางของจังหวัดสุราษฎร์ธานี เส้นทางสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชนะคะ ถ้าเกิดเข้ามานะคะ วัด สุวรรณประดิษฐ์ที่แห่งนี้นะคะ เป็นวัดที่มีพระครูนะคะสุวรรณประดิษฐ์การหรือว่าเรียกสั้นๆว่าหลวงพ่อจ้อยนั่นเองนะคะซึ่งเป็นพระเกจิดังนะคะของภาคใต้นะคะ ซึ่งเป็นผู้บุกเบิกนะคะ สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2536 นั่นเองนะคะ แต่ว่าร่างของท่านเนี่ยนะคะ ก็อยู่ที่นี่
อืม
แล้วก็อยู่ทางด้านในนะคะ เดี๋ยวเราไปสักการะบูชากันเลยนะคะ
ค่ะ
เก่งมากนักเรียน
ของเราเมื่อก่อนไม่มีจุดชมวิวนะคะ
อืม ใช่แต่ตอนนี้จุดชมวิวนี่เห็นภูมิทัศน์ได้ทั่วเลยนะของ
เดี๋ยวเราจะพาไป
ทั้งท่าเรือทั้งเกาะสมุยทั้งเกาะแรด
ชอบมากๆตรงที่แบบว่า วัดนี้ที่อยู่บนเขาแล้วก็เห็นยอดวิวเห็นทะเลเห็นทุกอย่างเลย นะคะ มากราบไหว้เสร็จกุ้งก็จะมาตีระฆังนะคะ เสริมบารมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะให้มันดังเหมือนระฆังอ่ะทำอะไรก็คือมีความเจริญรุ่งเรือง เดี๋ยวเราเสร็จจากวัดสุวรรณประดิษฐ์แล้วนะคะ หรือว่าวัดหลวงพ่อจ้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปต่ออีกสถานที่หนึ่งเพื่อที่จะไปรับประทานอาหารนั่นเองนะคะ กันที่ The Safe Beach Cafe นะคะ
พี่ๆชมรม
ไปพอดีพี่ๆชมรมจักรยานเพื่อการท่องเที่ยวและกีฬาสุราษฎร์ธานีนะคะ ก็เขาก็ไปรอกันอยู่ที่นู่นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ บ๊ายบาย ทานอาหารกันก่อนนะคะที่ The Safe Beach Cafe นะคะ ซึ่งเป็นร้านอาหารที่ติดริมทะเลนะคะ ร้านอาหารตรงนี้ก็จะอยู่ เขาเรียกว่าหาดนางกำนะคะ ก็จะห่างจากวัดสุวรรณประดิษฐ์มา ประมาณ 11 กิโลนะคะ ก็เราขับรถมาไม่ไกลนะคะซึ่งผ่านจากท่าเรือฟอรี่มานะคะ ก็ไม่ไกลมากนะคะ ถ้าเกิดใครที่ลงเรือจากสมุยจากพังงานหรือว่าเกาะเต่าก็สามารถแวะมาชิมหรือว่ามาทานอาหารที่ริมทะเลที่แห่งนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศรอบๆเลยนะคะ โอ้โห วันนี้นะคะ The Chef Beach Cafe นะคะ ซึ่งเป็นร้านที่อยู่ติดริมทะเล มีความแบบบรรยากาศที่ดีมากๆเลยนะคะ แดดอาจจะร้อนไปหน่อยนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้อบอ้าวอะไรมากมายนะคะสำหรับวันนี้เนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยว สำหรับวันนี้ที่เรามารับประทานอาหารกันที่ร้าน
บีช ค่ะ
The Chef Beach Cafe นะคะ ก็เป็นร้านอาหารที่อยู่แถวหาดนางกำนะคะ สำหรับร้านนี้นะคะ พี่เจ้าของร้าน
พี่เกิ้ลค่ะ
พี่เกิ้ลนะคะ ก็ได้บอกว่ามีที่พักด้วยใช่ไหมคะพี่ค่ะที่พักจะอยู่ทาง
ใช่ใช่พี่ก็จะทำเป็นที่พักจะเลยไปในหาดอีกประมาณ200เมตรอะค่ะ ของเราก็จะเป็นโรงแรมเล็กๆนะคะมีประมาณแค่6ห้องคือที่เนี่ยมันจะเป็นท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์อะค่ะส่วนใหญ่ผู้ประกอบการเนี่ยจะเป็นคนในพื้นที่หมดเลยนะคะก็เรียนเชิญทุกคนมาเที่ยวได้ค่ะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ ได้
ราคานะคะก็จะมีเป็น2แบบเตียงเดี่ยวนะคะก็คือห้องละ800บาทแต่ช่วงเนี้ยโควิดพี่จัดโปรโมชั่น
อ๋อมีโปรโมชั่นด้วย
เหลือ 600ก็จะจัดน่าจะถึงสิ้นเดือนหรืออาจจะต่ออีกเดือนนึงอะค่ะ
อ๋อ
ก็มีห้อง Family Room นะคะ2เตียงปกติขายอยู่1,200ช่วงนี้ก็ลดเหลือ1,000บาทค่ะ
อ๋อค่ะ แล้วก็คือห้องพักนี่คือสามารถมองเห็นวิวทะเลเลยไหมหรือว่ายังไง
ของพี่จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งแต่ก็เห็นค่ะเพราะว่าในหาดนี่ก็มีแค่ถนนเส้นเล็กๆกั้นแค่นั้นเอง
อ๋อ อ๋อใช่
ข้ามประมาณสัก20-30เมตรก็เป็นทะเลอะค่ะ
ค่ะ
สถานที่ท่องเที่ยวใช่อำเภอดอนสักนะคะก็คือจะใกล้กับท่าเรือที่ข้ามไปสมุยนะคะ
ค่ะ
สำหรับนักท่องเที่ยวที่ไปสมุยหรือว่าเกาะพะงันเนี่ยก็คือฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะตรงนี้เนี่ยของเราจะเป็นหาดที่มีความยาวประมาณไม่เกิน2กิโลค่ะก็จะเป็นเชิงอนุรักษ์นะคะแล้วก็จะมีเรือปลาโลมาเป็นเรือหางยาวค่ะของชาวบ้านพาไปชมปลาโลมาสีชมพู
อ๋อ
แล้วก็มีชั้นหินพับผ้านะคะบ่อน้ำจืดกลางทะเล และเร็วๆนี้นะคะในอำเภอดอนสักเนี่ยจะมีเป็นสะพานแก้วอะค่ะ
อ๋อ
ของ ทางอบจ ที่เขากำลังเริ่มพัฒนาเรื่องการท่องเที่ยวนะคะมีใกล้ๆก็จะเป็นฟิชสปาแล้วก็มีหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ที่สุดของวัดสิงขรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เป็นแลนด์มาร์กเลย
ก็จะเป็นแลนด์มาร์คของที่นี่หาดนางกำก็จะเป็นหนึ่งหาดของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะที่ไม่ไกลจากตัวเมืองมากก็เรียนเชิญทุกท่านนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ค่ะ
ใช่ใช่
ค่ะก็แวะมาทานข้าวได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ The Chef Beach Cafe ค่ะ
บีชคาเฟ่นะคะค่ะฝากติดตามกันด้วยนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้มาตระเวนเที่ยวนะคะ ที่อำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะมากับชมรมจักรยานเพื่อการท่องเที่ยว
ใช่ค่ะ ชมรมจักรยานเพื่อการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ
ค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็ขอปิดทริปนะคะของการเที่ยว ฝากเพื่อนๆติดตามเพจ
ของเพจ
เที่ยวไหนดี Where to go ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปที่
สถานที่ที่เราพามาแนะนำและแชร์ประสบการณ์ให้รู้จักนะคะ ก็คือ 1วัดดอนสัก
ใช่ค่ะ
2วัดเขา วัดเขาสุวรรณประดิษฐ์แล้ว
วัดสุวรรณประดิษฐ์ค่ะ
หลวงพ่อจ้อย
ก็ ค่ะวัดหลวงพ่อจ้อยนะคะ
วัดหลวงพ่อจ้อยนะคะคือชื่อเรียกสั้นๆ คือวัดหลวงพ่อจ้อยนะคะ
ใช่หลวงพ่อจ้อย
แล้วก็สถานที่สุดท้ายคือเรามารับประทานอาหารกันที่นี่
ที่ร้านอาหาร The Safe Beach Cafe นะคะ
โอเคใช่
ที่หาดนางกำค่ะของจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ใช่ค่ะ
ยังไงก็ฝากการท่องเที่ยวของจังหวัดสุราษฎร์ธานีของเราไว้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็
แล้วก็ฝากชมรม
ขอบคุณทางพี่ๆ แล้วก็ทางชมรม จักรยานเพื่อการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะที่ให้เรามีส่วนร่วมในการเดินทางท่องเที่ยวในครั้งนี้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับเช่นกันครับ
ค่ะส่วนเราเพจเที่ยวไหนดี Where to Go ไว้เจอกันใหม่
โชคดีนะครั
ค่ะ
บ
ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า เราจะพาไปไหน
ติดตามชมกันค่ะ